เสียงภาษาไทยโดยนักพากย์จำเป็น โอ้ เป็นไงมาไงล่ะท่าน วันนี้มาโรงเรียนแต่เช้าเชียวนะ ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอกนะ แหมตอนปิดเทอมอ่ะ มันก็มีเรื่องแย่ๆให้คิดหนักเหมือนกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก แค่เรื่องเงินเงินทองทองเท่านั้นแหละ ฮะ บ้านเป็นถึงเจ้าของโรงงานไข่เค็ม ยังมีเรื่องเงินทองให้ทุกข์ใจเหรอ เออ ก็อย่างว่านะ พอดีบ้านอ่ะ มันไม่ได้เดือดร้อนหรอกเรื่องเงินทองอ่ะ แต่เรานี่สิเดือดร้อน พอดีไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วแม่เขาก็ไม่ได้ส่งตังมาให้สองเดือนแล้วเนี่ย แย่เลย โห แค่สองเดือนเอง ตังในบัญชีนายยังมีอีกเป็นโข มีก็จริงอยู่อะแต่ต้องเลี้ยงหญิงอีกเยอะ คนมันหล่อนะ ฮ่า แล้วจะทำไงต่ออะ ว่าเดี๋ยวจะดูเงินกู้ก่อนนะนะ ว่ามันเป็นยังไงมั่ง
แอมสวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูมีเรื่องจะชี้แจงให้ทราบ นักเรียนที่มีฐานะบ้านยากจนไม่สามารถจ่ายค่าเล่าเรียนกับค่าครองชีพได้ ให้ไปติดต่อกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ได้ที่กองพัฒนานักเรียน ตอนเที่ยงนะ แต่ครูขอเตือนไว้ก่อน นักเรียนคนใดที่บ้านไม่เดือดร้อนจริง ห้ามกู้ เพราะเงินของกยศนั้นมีจำนวนจำกัด มันทำให้คนอื่นเสียสิทธิ์ อีกอย่าง มีผู้กู้รุ่นก่อนๆทำไว้ จบไปแล้วไม่จ่ายเงินคืน ทำให้เงินไม่มีหมุนเวียน ครูฝากไว้เท่านี้แหละ แต่อย่างที่ว่านะ ห้ามเชียวนะ คนไหนที่มีตังค์อ่ะ
ว้าว กู้แล้วไม่จ่ายตังค์ได้ด้วยแฮะ กู้มั่งดีกว่านะ เฮ้ย บ้าเหรอ บ้านนายไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินขนาดนั้น ก็จริงอยู่หรอกนะ แต่แหมมีตังค์ใช้ทุกเดือน แค่ไม่กี่บาทก็เอา ไปเที่ยวได้หลายที่ แถมไม่ต้องใช้ตังค์ด้วย โอ้ ข้อเสนอนี่น่าสนดีจริงๆ รู้จักคำว่าสำนึกไหม นึกถึงจิตใจคนอื่นมั้งสิ ว่าเขาจะเป็นยังไงมั่ง คนอื่นจะเป็นยังไงนายไม่เคยจะสนใจเลยหรือไง อืม คิดหนักนะเนี่ย แม่ เงินมาทุกเดือน แถมมีตังไปเที่ยว แล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ มันยังไงมันก็น่าลองกู้ดู อยากจะใช้ชีวิตตอนหนุ่มๆแบบเนี้ย ให้มันเยอะจริงๆเลยนะ เอาวะกู้กู้กู้ เอาว่าไง คิดได้หรือยัง ว่าจะกู้ไหม จะเอางั้นจริงเหรอ คนอื่นยังเดือดร้อนกว่านายอีกเยอะนะ จะมีคนไม่ได้เรียนอีกมากมายที่รอเงินอยู่ จะกู้ไปเพื่อ เป็นหนี้ก็เป็น ไม่ใช้หนี้ก็มีหมายศาลมาหา ขนาดคนตายแล้วยังมีไปหาที่บ้านเลย ที่เป็นข่าวอ่ะ เคยดูบ้างไหม สวัสดีจ้า ว่าอย่างแม่ ฮะ แม่ส่งตังมาให้แล้วกะ เย้ เฮ้ยย้อนหลังด้วย โอ้ยฮักแม่หลายหลาย <laughs> ไม่กู้แล้ว เฮ้อเนี่ยนะคนเรา พอเข้าตาจนจริงๆก็เริ่มจะทุจริตชาวบ้านชาวช่องเขาแหม่